เจ็ด อาหารบำรุงสมองลูกน้อยในครรภ์ หนึ่ง เนื้อปลา มีกรดอะมิโนและโอเมก้า สาม ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญในการสร้างเครือข่ายระบบประสาทของทารก ช่วยให้พัฒนาการของทารกในด้านความจำและการเรียนรู้ที่ดีค่ะ ปลาที่มีโอเมก้า สาม ได้แก่ ปลาแซลมอน ปลาซาดีน ปลาทูน่า ปลาไทยก็มีนะคะ ปลาดุก ปลานิล ปลาช่อน ปลากระพง และปลาทูค่ะ สอง เนื้อสัตว์ นอกจากคุณแม่จะรับประทานเนื้อปลาแล้ว คุณแม่ควรรับประทานเนื้อสัตว์อย่างอื่นร่วมด้วยนะคะ เช่น เนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ และตับสัตว์ค่ะ ซึ่งมีสารอาหารจำเป็นหลายชนิดนะคะ เช่น โปรตีน วิตามิน บี ห้า บี หก บี สิบสอง ธาตุเหล็ก กรดอะมิโน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างเซลล์ประสาท การทำงานของระบบสมอง ช่วยให้ทารกมีการพัฒนาด้านสติปัญญาและการเรียนรู้ที่ดีค่ะ สาม ผักใบเขียว เช่น บรอกโคลี กะหล่ำปี ผักโขม ผักคะน้า อุดมไปด้วยวิตามิน A C K โฟลิก แคลเซียม และสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการป้องกันเซลล์สมองของลูก ไม่ให้เสียหายหรือถูกทำลายค่ะ สี่ ไข่ เป็นสารอาหารที่จำเป็นในการสร้างเซลล์ของทารกในครรภ์ เสริมสร้างการทำงานของระบบประสาทและภูมิคุ้มกัน มีโอเมก้า สาม โปรตีน และโคลิกค่ะ แนะนำว่าคุณแม่ๆควรรับประทานไข่ที่ปรุงสุกเท่านั้นนะคะ ห้า นมและผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนม มีวิตามิน A บี หนึ่ง บี สอง บี สิบสอง แคลเซียม ฟอสฟอรัส เหล็ก และกรดอะมิโนจำเป็นค่ะ ช่วยในการเสริมสร้างการเจริญเติบโตของทารก เสริมสร้างเนื้อเยื่อ และระบบภูมิคุ้มกันค่ะ หก อาหารจำพวกแป้งที่ไม่ขัดสี ได้แก่ ข้าวซ้อมือ ข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต ขนมปังโฮลวีต เผือก มัน ข้าวโพด ซึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เป็นแหล่งพลังงานสำคัญของระบบสมอง ช่วยสร้างความจำ และรักษาระดับน้ำตาลคนท้องให้คงที่ค่ะ และ เจ็ด ถั่ว ทั้งถั่วดำ ถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วแดง มีไฟเบอร์ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง และธาตุเหล็กที่สูงนะคะ ช่วยในการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ และยังมีแอลมอนด์ วอลนัท เนยถั่ว ที่มีโอเมก้า สาม ช่วยในการสร้างเซลล์ประสาทและเซลล์สมองของทารกในครรภ์ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ